สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ โอ้โห เขารู้สึกว่า ในตอนที่คุณกับเขาห่างกันนะคะ เขายังฝันถึงคุณ เขายังคิดถึงคุณ มันเป็นเดอะมูนอ่ะ เขายังกลัวนะคะ ในความสัมพันธ์ก็ได้ ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างกัน แต่ว่าความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างนะคะ ยังผูกพันนะ โดยเฉพาะกลางคืนนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ ความสัมพันธ์นี้มันต่างคนต่างรู้นะคะว่า ปลายทางนะคะ หรือว่าทางออกมันเป็นยังไงนะ แต่ก็เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนแบบห่างกันไปแล้วก็ได้นะคะ ได้แต่ส่องนะ ได้แต่อยู่แค่ในความคิดก็ได้ มันมีความกลัวนะคะ มันมีความระแวงอยู่ในนั้นนะ เนี่ยเห็นไหม เขาอยากแบบเจอคุณอีกครั้งนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้บอกรัก บอกคิดถึง หรือว่า ได้มีโมเมนต์นะคะ พาไปดื่ม พาไปดริงก์ หรือพาไปสังสรรค์นะคะ คุณเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะ เหมือนเขาอยากเจอคุณนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ friendly นะคะ เป็นคนที่ยิ้มง่าย ชอบที่จะพูด ชอบที่จะดื่ม ชอบที่จะ กินอะไร ชอบที่จะให้ความสุขกับผู้คนก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกที่จะ หรือว่าคุณเป็นมิตรภาพที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ลืมอ่ะนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะ โอ้โห แสดงว่าเขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจ เขาเสียใจในคำพูด หรือเขาเสียใจในการกระทำของตัวเองนะ เขาอาจจะเคย ดูถูกคุณ หรือเคยพูดไม่ดี หรือเคยทำไม่ดีกับคุณก็ได้ มันเป็นห้าดาบนะคะ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกัน หรือว่า มันดูเป็นความต่างวัยด้วยนะคะ คุณอาจจะเคยง้อเขา หรือว่า เคย ยอมเขานะคะ เขาเคยทำลายความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาก็ได้ คนคนนี้ เขาก็เลยรู้สึกเสียใจนะคะ ตอนนี้น่าจะเงียบนะคะ น่าจะนิ่งกันก็ได้ ก็ถึงอยากคืนดีกับคุณนะ แสดงว่ามีคนทะเลาะกันด้วยนะคะ เนี่ยดูมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะดูมีความแตกต่างเขารู้สึกว่า คุณกับเขานะคะความสัมพันธ์หรือความรักที่ให้กันน่ะนะคะมันยังไม่มากพอหรือว่าเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นนะ ดูมีความต่างวัยต่างฐานะกันหลายๆอย่างนะคนคนนี้รู้สึกว่า อยากเจอคุณนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยากจังเลยมันเหนื่อยจังเลยนะคะเขาก็รู้ เหมือนเขารู้สึกท้อแท้อะรู้สึกสิ้นหวังมากๆเลยนะ เนี่ยเขาได้แต่คิดนะคะ ทำยังไงดีเหมือนนั่งเฝ้าแบบ อ่านข้อความเดิมๆนั่งเฝ้าหรือเขาอยากที่จะเขียนข้อความหาคุณนะคะแต่ไม่รู้ที่จะติดต่อยังไงก็ได้นะมันเป็นความห่างไกลนะบางคนอยู่ไกลกันหรือว่า เลือกที่จะเงียบนะคะเลือกที่จะมีภาระส่วนตัว คนคนนี้ยังคิดถึงคุณนะคะแต่ไม่รู้ที่จะติดต่อยังไงก็ได้ บางคนห่างกันหรือว่าไกลกันไปแล้วหรือว่าเงียบห่างหายกันไปแล้วนะคะ โอ้โหคุณดูมีเสน่ห์มากเลยอ่ะคุณดูเป็นคนที่เขาคิดถึงนะ ดูเป็นคนที่เขายังตกหลุมรักนะคะดูเป็นคนที่สดใสดูเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีจังเลยนะ เหมือนเขาตกหลุมรักในความไร้เดียงสาตกหลุมรักในความ ดูดีของคุณก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้ คุณดูแฮปปี้คุณดูมีความสุขดูเหมือนใครๆก็แบบ อยากที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะคะ เหมือนคนคนนี้รู้สึกว่าการที่คุณกับเขาจะเจอกันอ่ะมันต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะคะมันต้องใช้เวลามากๆเลยนะ ต่างกันมากๆนะคะเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะ เนี่ยเขายังเสียใจนะคะกับการเขาเคยทำร้ายความรู้สึกคุณหรือเคยหักหลังหรือเคย พูดไม่ดีหรือความสัมพันธ์นี้เขาเคยแบบ เคยทิ้งคุณหรือว่าเคยแบบเคยทำไม่ดีกับคุณหลายๆอย่างนะคะมันเป็นสามดาบอะ เหมือนความสัมพันธ์นี้มันยังค้างคาใจกันก็ได้นะคะเหมือนเขาอยากที่จะเคลียร์นะ เหมือนเขาอยากที่จะเคลียร์อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มัน 5 6อันนี้อีก3เป็น9โอ้โหเขายังคิดถึงนะคะเขายังอยากที่จะเคลียร์เขายังนอนไม่หลับ ตอนนี้เขาก็อยากจะรู้นะคะว่าคุณเป็นยังไงบ้างเหมือนเขาอยากติดต่อคุณมานะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้เขากลัวคุณเสียใจอีกครั้งก็ได้นะคะ เนี่ยอยากให้คุณยอมรับในความเป็นเขาหรืออยากให้คุณแฮปปี้อยากให้คุณดีใจอ่ะ อยากติดต่อคุณนะคะอยากให้คุณแบบ ไม่โกรธเขาแล้วแสดงว่าเขาเคยแบบทำไม่ดีกับคุณมากๆเลยนะ Hermit เขาได้แต่เฝ้ามองนะคะ ได้แต่ส่อง ทำยังไงถึงจะได้เจอคุณนะคะ ทำยังไงถึงจะได้แบบ พูดคุยกับคุณนะคะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณตลอดนะ เขายังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เขายังอยู่กับ สิ่งเดิมๆ ทำสิ่งเดิมๆ เป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกให้ใครง่ายๆ ไม่ค่อยที่จะชอบใครง่ายๆด้วย อันนี้ Hermit อันนี้หนึ่งเหรียญ เด็กเหรียญ แสดงว่าแตกต่างกันทางด้านวุฒิ แล้วก็ทางด้านวัยวุฒิอะ หรือทางด้านฐานะมากๆเลย คนคนนี้นะคะ ดูต่างวัยกับคุณมาก ดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนที่มี พรสวรรค์ หรือเป็นคนที่มี ความพร้อมในด้านต่างๆ อะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณกับเขาน่าจะห่างกันไปแล้ว อยากที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มากกว่านี้นะคะ ตอนนี้นะ เขายังเสียใจมากนะ ที่คุณกับเขาไม่สามารถที่จะ เจอกันได้ หรือไม่สามารถที่จะ ติดต่อกันได้ เหมือนเขาอยากติดต่อคุณอะตอนนี้เขารู้สึกว่าการที่จะเจอคุณอะมันยากแล้วนะคะ มันต้องใช้เวลามากๆเลยนะ6 7คุณดูมีกำแพงนะคะ หรือมีใครๆที่ เขาเรียกอะไร ใครๆให้การยอมรับคุณก็ได้นะคะ ในสายงานนะคะ คุณดูโดดเด่นมากๆเลย เขาไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณก็ได้ คุณดูเข้มแข็งแล้วคุณดูโดดเด่นมากนะ โอ้โห clearly เคลียร์ เขาอยากที่จะเคลียร์นะคะ เขาอยากที่จะเจอคุณ สายตาเขายังจับจ้องคุณ อยากที่จะประนีประนอม อยากเคลียร์ แสดงว่ามีปัญหาทะเลาะกันก็ได้ คนคนนี้ยังชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ยังส่องยังมองนะคะ ยังแอบดูคุณตลอด ยังมองคุณตลอด ในสายตาเขายังมีคุณอยู่ในความรู้สึกตลอด แต่ว่าเขาก็ยังแคร์คนอื่นนะ ยังแคร์สายตาคนอื่นที่จ้องมองอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ย คุณมีพลังงานบวกนะคะ คุณมี พลังงานที่ทำให้เยียวยาหัวใจเขานะคะ คนคนนี้ดูมีความโดดเด่นนะ ดูมีคนรู้จักหรือว่าใครๆก็ให้การยอมรับเขาก็ได้นะคะ ดูมีพลังงานที่ การที่จะเข้าหาคุณอ่ะ มันต้องระวังหรือว่ามันต้องแคร์สายตาคนที่เขามองอ่ะ หรือคุณกับเขานะคะ มันเป็นพลังงานดีที่รู้สึกว่าเจอกันแล้วมันคลิกกันอ่ะ มันเข้ากันได้นะคะ คอนฟ lict แสดงว่าขัดแย้งกันก็ได้ เขากลัวการทะเลาะนะคะ ตอนนี้เขาได้แต่นิ่ง นะคะ ได้แต่คิด ได้แต่ไตร่ตรองนะคะ เขากลัวแบบ คุณไม่เข้าใจเขาหรือกลัวความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นอีก โอ้โห คุณดูโดดเด่นนะคะ คุณดูมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ คุณดูมั่นใจในตัวเอง คุณดูไม่สนไม่แคร์นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ดูแตกต่างกันมากเลยนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ มีคนที่รู้จักหรือว่า คุณกับเขานะคะ มันมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตอนแสดงว่าในตอนที่คุณห่างกันกับเขาอ่ะ เขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ตอนนี้คุณดูเข้มแข็งกว่าที่เขาคิดอ่ะ เนี่ย เขายังสับสนนะคะ หาทางออกไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ Here and now อยากให้คุณแบบ คิดแค่ตรงนี้เวลานี้ที่มีคุณกับเขานะคะ ไม่อยากให้คุณคิดถึงอดีตหรืออนาคตมากเกินไปนะคะ อยากให้โฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่านะคะ ไม่อยากให้คุณคิดมากก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย อยากติดต่อนะคะ อยากเดินทางมาหาเห็นไหม เขารู้สึกดีมากๆเลยนะคะ รู้สึกดีที่มีคุณนะ เนี่ย เขารู้สึกว่า อยากที่จะกลับมาอีกครั้งนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้ง ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจบความสัมพันธ์ก็ได้ ความรู้สึกนี้นะคะ เขายังแฮปปี้นะคะ ยังรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่มีคุณนะ เนี่ย อยากให้คุณแบบพูดความจริงนะคะ ไม่ต้องปิดบังความรู้สึกก็ได้นะคะ ตอนนี้น่า จะต่างคนต่างเขาเรียกอะไร ไม่พูดความจริงอ่ะ อยากให้คุณพูดความจริงก็ได้นะคะ เนี่ยเขารู้สึกสับสนนะคะ ตอนนี้จะเอายังไงดีอ่ะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องเลือกอ่ะ ตอนนี้เขากำลังรอการตัดสินใจอยู่นะคะ แสดงว่าเขาอยากมาหาคุณละ แต่รู้สึกสับสน เนี่ย คุณอยู่ในความรู้สึกเขาตลอดเวลาเลยอ่ะ แสดงว่าคนคนนี้คิดถึงคุณมากนะ เนี่ยมันทำไมมันมีแบบว่าใส่หน้ากากหรือว่ามีเรื่องปิดบังกันอ่ะ แสดงว่าต่างคนต่างมีความลับต่อกันก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ เนี่ยในส่วนลึกของหัวใจเขานะคะ เขายังมีคุณอ่ะ คุณยังอยู่ในความรู้สึกเขาตลอดเวลาเลยนะ เนี่ยเขารู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างคุณกับเขาอ่ะมันไปด้วยกันได้นะคะ เขารู้สึกว่าเจอคนที่ใช่อ่ะสำหรับใครบางคู่นะแม่หมอว่าดูคลิกกันนะ เนี่ยคุณดูมีเสน่ห์มากนะคะคุณดูโดดเด่นอ่ะ เขารู้สึกหลงไหลนะคะหลงไหลในรูปร่างคุณนะ โอ้โห อยากให้คุณเชื่อฟังเขาอยากให้คุณยอมเขาไม่ดื้อไม่ซนได้ไหม นะคะ <laughs> คุณดูภายนอกเหมือนจะยอมนะแต่คุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆเนี่ยตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เขาเศร้ามากเขาเสียใจมากนะคะที่คุณกับเขาแบบไม่ได้เจอกันนะ เนี่ยเขายังเชื่อมั่นนะคะว่า สามารถที่จะ เจอคุณอีกสักครั้งก็ได้นะคะหรือคุณกับเขานะคะมีความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกอะไรที่มัน เรียกอะไรนะไม่มันมีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติศาสนาและความเป็นอยู่นะคะแต่ว่า ความรู้สึกเขายังมุ่งมั่นเขายังศรัทธานะคะในความจริงหรือว่าใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณดูมีเสน่ห์มากเลยนะ ดูมีความโดดเด่นนะคะคุณไม่สนไม่แคร์คุณมีเป้าหมายนะคะที่จะจัดการก็ได้ เนี่ยเห็นไหม เขายังคิดถึงคุณนะคะคุณยังอยู่ในความทรงจำ เขายังคิดถึงคุณตลอดคุณยังอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ เนี่ย ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะคุณดูเงียบคุณดูหายคุณดูลึกลับอ่ะเหมือนก็อยากที่จะรู้นะคะความรู้สึกหรืออยากที่จะค้นหาความจริงให้มันมากกว่านี้ก็ได้ เนี่ยคุณดูเก่งนะ คุณดูสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้นะคะคนคนนี้รู้สึกว่าคุณดูมีประสบการณ์สูง เนี่ยเห็นไหม เขาอยากที่จะให้คุณพูดนะคะพูดในสิ่งที่คุณต้องการ พูดในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าใช่พูดในสิ่งที่ใจคุณต้องการอ่ะเหมือนคุณยังแบบ พูดบางอย่างโดยที่แบบ ในหัวใจมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะคิดกับพูดมันคนละอย่างอ่ะเขารู้สึกว่า ความรู้สึกของคุณอ่ะมันอยากให้คุณพูดความจริงมากกว่าเห็นไหมเขาหลงไหลคุณนะคะเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขารู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลานะคะ เนี่ยเขายังรอนะคะรอการติดต่อรอการพบเจอคุณนะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาไม่ได้เจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเขายังเคลียร์อะไรหลายๆอย่างเขาอยากให้มีปาฏิหาริย์นะ เนี่ยเห็นไหม Knight of Cups แสดงว่าอยากง้อคุณนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากบอกรัก แสดงว่าถ้าคนทะเลาะกันแม่หมอว่าจะมีการมาง้อนะ เห็นไหม หัวใจออกมาจากถ้วยเต็มเลย แสดงว่าคุณอยู่ในใจนะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าใช่ที่สุดเลยนะคะ ความรู้สึกเขาแสดงว่าอยากง้อคุณเนี่ยสามเหรียญ ความสัมพันธ์นี้แบบอยากตกลง อยากพูดคุยนะคะ อยากชัดเจน คุณอยู่ในความทรงจำเหมือนความสัมพันธ์นี้แบบมันต้องเลือกก็ได้นะคะ หรือว่ามันต้องตัดสินใจนะ เนี่ย คุณดูโดดเด่น คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูเป็นคนที่แบบใจดีมากๆเลยนะ Eight of Cups โอ้โห คุณดูเก็บตัวนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อยากง้อ อยากส่งข้อความมาหาคุณมากๆเลย เกิดเนี่ยเขาอยากติดต่อคุณนะ แต่กลัวการทะเลาะเบาะแว้ง หรือกลัวการแบบ มันเหมือนรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันน่ะ เนี่ยคุณดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะ คุณดูไม่สนไม่แคร์นะคะ เป็นคนที่ happy หรือเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับตัวเองมากๆเลยนะ สามถ้วย เหมือนอยากเจอคุณนะคะ เหมือนอยากนัดเจอนัด drink นะคะ รู้สึกว่า happy มากๆเลยนะ โอ้โห Chariot ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันได้ไหมนะคะ เขายังอยากที่จะมาหาคุณ ยังอยากเดินทางมาหานะ คุณกับเขาน่าจะทะเลาะกันเป็นประจำ หรือว่ามีเรื่องที่หึงหวงกันเป็นประจำก็ได้ อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ตอนนี้อยากเจอคุณมากเลยนะ อยากเดินทางมาหาแม่หมอว่าสำหรับใครบางคนนะคะ จะมีคนไกลเดินทางมาหา มันมี The World มี Chariot แสดงว่าสำหรับใครบางคนอาจจะได้เดินทางเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ หรือใครกำลังแบบทำวีซ่านะคะ มีการท่องเที่ยวนะคะ อาจจะได้เดินทางนะคะ ห้าถ้วย โอ้โห เขาเศร้าเสียใจมากนะคะ เคยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้ เขายังอาลัยอาวรณ์เห็นไหม ยังคิดถึงคุณนะเนี่ย Wheel of Fortune ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องเลือก มันจะต้องตัดสินใจ หรือมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาจัดการ แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะ มีคุณนะคะ ยังอยากที่จะเจอคุณอีกครั้งนะ Justice โอ้โห คุณดูเก่งแล้วก็คุณดูเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะ คุณดูไม่สนไม่แคร์เขานะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องชั่งใจดีๆนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะ ทำตามใจตัวเองได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า โอ้โห อยากติดต่อคุณมากเลย แสดงว่ามีคนอยากติดต่อคุณนะคะ ใครสมัครงานไว้นะ คุณจะได้แบบ ได้รับการติดต่อนะเนี่ย ความรู้สึกอะไรอีกคะ Abundance โอ้โห แสดงว่าเขาอยากแต่งงานนะคะ อยากเจอ หรือว่าคนคนนี้ดูแตกต่างกันทางด้านฐานะ แสดงว่าใครแบบ ใครรอเงินหรือว่าใครรอความ เรียกอะไรรอการติดต่อ หรือว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณมันเป็น Abundance อะ แสดงว่าคนคนนี้นะคะ อยากที่จะ support อยากที่จะดูแลคุณนะคะ ดูมีความแตกต่างกันทางด้านฐานะนะ หรือว่าชีวิตคุณจะพบเจอกับความสุขสมบูรณ์นะคะ เร็วๆนี้ก็ได้นะ โอ้ คุณดูโดดเด่น คุณดูรักตัวเองนะคะ คุณดูแบบ เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลย เนี่ย อยากที่จะมีกันและกันไปแบบนี้ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจบกันได้ไหม โอ้โห The Snake Other Woman แสดงว่าคนคนนี้ดูมีเสน่ห์มากนะคะ คุณอาจจะกลัวเขาแบบ มีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ หรือในความสัมพันธ์นี้มันมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือก หรือมันเป็น snake อะ แล้วมันเป็นแบบ โอ้ คนคนนี้มีเสน่ห์มากนะคะ ดูเป็นคนที่ใครๆก็ให้การยอมรับเขาก็ได้ Coffee Cup โอ้โห อยากติดต่อนะคะ อยากพาคุณไปดื่มไป drink อยากบอกความรู้สึกเหมือนอยากง้อคุณอะอะไรอีกคะ เนี่ย photograph เขายัง make new memory โอ้โห อยากสร้างความทรงจำนะคะ คิดถึงคุณเห็นไหมรูปภาพมันมีลายเซ็นด้วยอ่ะ บางคนเคยถ่ายรูปหรือว่าเคยมีการแลกกันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเขายังมองดูรูปคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังส่องคุณนะคะ Engagement ring โอ้โห เขายังคิดถึงคุณ เขายังอยากที่จะเจอคุณ อยากให้คุณมาหานะคะ อยากเจอคุณมากๆเลย หรืออยากมั่นหมายนะคะ อยากแต่งงาน แสดงว่าสำหรับใครบางคนนะคะ จะได้แต่งงาน จะได้มั่นหมาย หรือจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ